ใสกระชับภายในกระชับภายนอกเนี่ย
ครับ
นะต้องเรื่องจะให้เต้นพูด <laughs> นะครับก็ตอนนี้มีโปรโมชั่นครับซื้อ3แถม1นะเป็น4แล้วนะครับ 3,000 บาทส่วนเทพมอก็สำหรับท่านชายนะที่จะ ต้องการรักษาสุขภาพ
อืม
แม้ว่าวัยนี่จะ ก้าวย่างไปเท่าไหร่ก็แล้วแต่ละ
ครับ
นะถ้ามีใจเป็นหนุ่มเมื่อไหร่เนี่ย
ครับ
นึกถึงเทพมอนนะครับส่วนเชสเต้นะฮะเชสเต้นี่ก็เป็นผลิตภัณฑ์สำหรับ บำรุงเส้นผมแล้วก็ปัญหาของหนังศีรษะ นะไม่ว่าจะเป็นขี้รังแคเนี่ยตอนนี้ผมไม่เจอรังแคนานแล้ว
ครับ
นะไม่มีอ่ะ
หายหมดเลยใช่ไหม อืม
นะครับแล้วก็ มันมีทั้งแชมพูนะฮะแล้วก็ครีมนวดเป็นอาหารผมแล้วก็โทนิกสำหรับฉีดเพื่อแก้ปัญหา
ผมร่วง
หัวล้านเอาพูดง่ายๆเลยล่ะนะฮะ
อืม ครับ
มันช่วยได้เยอะครับแล้วก็ที่สำคัญคือกลิ่น นะฮะไม่แรงเกินไปแล้วก็เด็กก็ใช้ได้
ครับ
นะครับก็สนใจนะทั้งสองผลิตภัณฑ์เนี่ยตัวหนังสือนะจะวิ่งอยู่ข้างล่างแถบล่างสุดนะฮะจะขึ้นอยู่ตลอดเวลาเป็นเบอร์โทรศัพท์โทรไปติดต่อได้ครับของคุณสุปิยาแล้วก็แม่มะนาวนะครับเอาละครับตอนนี้ก็กลับมาที่รายการผ่าแหลกนะที่จะมานั่งคุยกันเรื่องว่า สถานการณ์การเมือง จากวันนี้จนถึงเปิดประชุมสภาสามัญเนี่ยอาจารย์คิดว่าไม่น่าจะมีอะไรใช่ไหมแม้ว่าพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้นก็ตามเนี่ย
ไม่มีอะไร
ครับ
<laughs> ไม่มีอะไรไปเรื่อยๆนะฮะรัฐบาลค้าขายได้เรื่อย
มีก็เดี๋ยว อะไรนะวิทยุเขาลุยก่อนเขาอยู่ข้างหน้า
แล้วกรณีนี้เท่ากับ มันจะเข้าข่ายกับเขาไหมอาจารย์ที่แบบ เพราะว่ากลุ่มวิทยุไปพวกนี้นี่ก็ไม่ถือว่าน้อยกันนะฮะหลักพันอยู่เหมือนกันนะ
อ๋อไม่เป็นไรวิทยุก็ไป
แต่อยู่ห่างกันใช่ไหมฮะ
ไม่เป็นไรไป
ไม่เป็นไรถือไปให้กำลังใจตุลาการ
ไปให้กำลังใจไงเขาอุตส่าห์ยอมมาตัดสินทั้งทีใช่ไหม
เนาะ
คือเดี๋ยวนี้ไม่มีที่ว่าจะไปเผชิญหน้ากันนะ
ครับ
ครับ
มันแอบกันหลีกกันได้
ครับผม
และถ้าสมมุติว่าฝ่าย ประชาธิปไตยฝ่ายวิทยุชุมชนมามากมาหลายพันพวกให้กำลังใจตลกก็ไปสัก
อืม
20-30 คนก็แอบเข้าทางข้างหลังกันไปเห็นไหมวันนั้น
อ๋อ
ครับ
ใช่ฮะ
มันเป็นอย่างนี้หมดอ่ะ
ครับ
ก็มีแต่พี่น้องเสื้อแดงเราไปตะโกนด่าเขาซ้อมมองที่ศรีสะเกษเนี่ยคนอื่นก็ไม่กล้า
ครับ
ตรงนี้นี่หมายถึงว่า กลุ่มคนเสื้อแดง ต้องใช้คำนี้แล้วนะฮะ
ครับ
ก็คือที่เขาไม่ยอมอะไรสักอย่างหมายถึงว่าไม่ยอมที่จะถอย ถึงแม้จะเสียชีวิตมาเนี่ย
ครับ
สองรอบแหละ นะครับปี52 53เนี่ยแล้วก็เฉพาะปี53นี่ต่อเนื่องแต่10
ครับ
เมษายนจนถึง 19
ครับ
19 พฤษภาครับ
พฤษภาเนี่ย คือ เขาไม่ได้ลดน้อยถอยลงเลยอาจารย์
ขยายตัวมากขึ้น
มัน หมายความว่ามันเป็นปรากฏการณ์ที่ว่าเขา ต้องการประชาธิปไตยจริงหรือต้องการที่จะ แก้แค้น แล้วสั่งอย่างนี้ฮะมองประเด็นนี้ได้ไหมอาจารย์
ถ้าคุณมองว่า
ครับ
พี่น้องจะแก้แค้นคงไม่ใช่นะ
ครับผม
ครับ
มันรู้สึกว่าเข้าใจถึงประชาธิปไตยว่าจะได้มาต้องเสียสละเสียเลือดเสียเนื้อ
อืม ครับ
ไม่ใช่เรื่องปกติแล้ว
ฮะ
เป็นเรื่องที่การต่อสู้เนี่ยเขายอมไม่ได้แล้วมันถึงที่สุดแล้ว
อืม
ตายก็ตายแล้วตายซ้ำตายซาก
ครับ
ตายกันมาจนว่า มันไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้ว
ครับ
อืม
ที่ใครเอามา เอาอะไรมาให้ก็ไม่ไปแล้ว ไม่ไปกับฝ่ายโน้นแล้ว
เขารู้ตรงนั้น
ก็
รู้ว่าใครศัตรูใครมิตรศัตรูพวกนี้รู้แล้วประชาชนรู้แล้ว
ก็หมายความว่าตอนนี้นี่ ใครจะทำอะไรที่ทางมุมมองการเมืองเนี่ย
ครับ
นะฮะจะมาทำแบบหล่อๆแหละๆเล่นๆไม่ได้แล้ว
ก็ไม่ได้
ไม่ได้แน่
ใช่ไหม
คือไม่ใช่เฉพาะฝ่ายอำมาตย์อย่างเดียวนะ
อันนี้พูดถึงประเทศไทยด้วยใช่ไหม
ฝ่ายประชาธิปไตยเองถ้าประชาธิปไตยปลอมประชาธิปไตยหล่อแหลนะก็
ครับ อืม
โดน
โดนเหมือนกัน
อืมครับ
ในนับตั้งแต่นี้ต่อไปก็โดนนะ ไม่ใช่ว่ามาเที่ยวหลอกมาอะไรผมเห็นปรากฏการณ์หลายอย่างนะ
ครับ
นักต่อสู้ต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยแล้วก็ไม่จริงจังอะไรนะหลอกลวงประชาชนนะโดนทั้งนั้นนะ
อืม ครับ
เริ่มปรากฏการณ์กันบ้างแล้ว เพราะฉะนั้นเขาไม่กลัวประชาชนถ้ามีอำนาจจริงเขาไม่กลัวอะไรเลยเขาใหญ่กว่าทุกอย่างอ่ะ
ครับ อืม
เขามีอำนาจมากกว่าพรรคการเมือง
ครับ
ครับ
เขาไม่กลัวใครหรอก
อืม
นอกจากระบอบเผด็จการน่ะที่คนทำว่า เป็นคนเหนือคนอยู่นะไอ้ระบอบประชาธิปไตยเป็นไม่ได้ต้องอยู่ภายใต้ประชาชน
ครับ แล้วก็แล้วตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดประชาชนเป็นอย่างนี้นะผมมองดูนี่แสดงว่าเขาพร้อมที่จะรอ
พร้อมพร้อม
นะรอที่จะให้เกิดประชาธิปไตยที่แท้จริงขึ้นมาได้เนี่ยแต่ทำไมมีนักดูการเมืองนักวิเคราะห์
ครับ
ว่า
การเมือง พยายามบอกด้วยกันว่าสงครามการเมืองนี่หลีกเลี่ยงไม่ได้
ใครสงครามกลางเมือง
พี่จิ๋วผมก็บอกเนี่ยฮะพี่จิ๋วชวลิตยงใจยุทธนี่เขาพูดมาเนี่ยแหละ
คุณเชื่อคนคนนี้ไหม
ไม่รู้คือไม่ใช่ไม่คนนี้คนเดียวไงก็ไทยสปริงอะความต้องการของพระสิทธิ์เดชกุญชรเขาก็ต้องการอยู่
จิ๋วก็มีสองเงื่อนไข
ฮะครับ
เงื่อนไขแรกก็คือว่า พ้นไปแล้วมันเหลือประชาชนจะปะทะกัน
ครับ
ทหารต้องออกมา
อืมใช่
สองทุจริตคอร์รัปชันทหารต้องออกมา
ครับ
แต่รัฐบาลคอร์รัปชันมันสองเงื่อนสองอย่าง
อืมฮะ
ถ้าว่าประชาชนจะปะทะกันแต่นี่ตัดทิ้งไปเลยประชาชนปะทะกันนั้น เอามาอ้างอีกไม่ได้ว่าประชาชนปะทะกันมันไม่เหมือนกับสมัยไอ้พันธมิตรมีเยอะแล้วก็เสื้อแดงมีเยอะ
ครับ ฮะ
กลัวจะปะทะกันนั้นได้แต่นี่มันไม่ใช่ ส่วนทุจริตคอร์รัปชันนั้นนะจิ๋วแกล้าหลังไป
อืม
เพราะว่ารัฐประหาร10 กว่าครั้งนะก็อ้างเหตุผลเนี่ย
ครับ
ทุจริตคอร์รัปชัน
อืม
แต่หลังจากทำรัฐประหารแล้ว
อืม
คอร์รัปชันยิ่งหนา
ทหาร
หนักกว่าอีก
ขึ้นเรื่อยนิ่นแน่นขึ้นเรื่อย
อืมครับ
ก็แสดงว่าวิธีนั้นใช้ไม่ได้คุณอย่ามาอ้างเลยโกหก
ครับ
อืม
และ ครั้งหลังสุดนะ ไอ้คนทำรัฐประหารเนี่ยคอร์รัปชันเอง
ใช่
รวย
ไม่นั้นไปตั้งพรรคการเมืองได้ไง
3,000 กว่าล้าน
ครับ
อ๋อ
ได้เป็นพันพันล้าน
เป็นพัน
หลาย
หลายพัน
ล้านนะฮะ
พันล้าน
ล้านอ่ะ
อืม
3,000 กว่าล้าน
เกือบหมื่นล้านอ่ะ
ครับ
อืม
อืม
เห็นไหม
ครับ
ตกลงคุณทำอะไรล่ะ คุณทำรัฐประหารคุณอ้างว่า มีการทุจริตถึงทำรัฐประหารรัฐประหารแล้วคุณก็ทุจริตซ้ำปล้นอีกที มันกลายเป็นว่าประเทศชาติต้องมารับเรื่องอย่างนี้ตลอดกาลเนี่ย
ครับ
มันอย่ามาอ้างเลยจิ๋วเนี่ยอ้างเนี่ยใครมาอ้างเรื่องทุจริตคอร์รัปชันและจะทำรัฐประหารเนี่ยเชยอะ
ครับ
เพราะคนรู้แล้วว่าคุณอย่ามาอ้างเลยคุณไม่มีปัญญาหรอก
อืม
การทำลายทุจริตคอร์รัปชันที่ดีจริงๆและทำได้จริงๆก็คือเป็นประชาธิปไตยประชาชนมีอำนาจยิ่งใหญ่นะ
ครับ
อันนั้นคุณอย่ามาคิดเลย คือประชาชน ไอ้คอร์รัปชันนี่ของต่างๆเนี่ยเป็นของประชาชนใช่ไหม
อืมครับ
คุณมีอำนาจคนกลุ่มน้อยมาปล้นจากประชาชน
อ่า
ถ้าประชาชนมีอำนาจเองนะใครจะปล้น
ครับ
อย่ามาอ้างกองทัพนี่ก็หมดสิทธิ์แล้ว
ครับ ก็คือตอนนี้นี่สถานการณ์การเมืองถ้าหากมันนิ่งไปอย่างนี้เนี่ยฮะรัฐบาลรักษาเสถียรภาพ
เสถียรภาพ
นะฮะดูแลกำลังดุลกำลังทั้งทหารทั้งเศรษฐกิจ
ครับ
ดูแลตัวเองไปประคองไปจนครบวาระเนี่ยอาจารย์นะครับ ถ้าเลือกตั้งใหม่
เลือกตั้งใหม่ก็
ถึงการเลือกตั้งใหม่เนี่ย นะอาจารย์คิดว่า เงื่อนไขที่จะทำให้ประชาชนเลือกพรรคเพื่อไทยเข้ามาเพื่อที่จะให้มีคะแนนเกินกึ่งหนึ่ง สำหรับที่จะแก้รัฐธรรมนูญเพราะผมเชื่อว่าสมัยเนี้ยแก้ไม่ได้
แก้ไม่ได้สมัยนี้แก้ไม่ถูกต้องเชื่อถูก
ผมเชื่ออย่างนี้ผมเชื่ออย่างนี้นะ ครับ
ครับ
แก้ไม่ได้
ฮะ
นายกทักษิณก็กลับไม่ได้
อืมครับ
คือแต่ว่า ช่วงเวลาที่เหลือต้องสร้างความมั่นคงให้กับระบบให้กับฝ่ายประชาธิปไตย
อืม นี่แหละที่ผมต้องการให้อาจารย์พูดแล้วเนี่ย
ต้องทำตรงนี้
ครับ
ครับ
ถ้าเราไม่ทำนะ ปล่อยให้นักการเมืองคือเอากันตรงๆเลยว่า พรรคเพื่อไทยต้องทำงาน
ครับ
อืม
อืม
รัฐบาลเนี่ย ต้องบริหารประเทศต้องทำงานตามนโยบายแต่พวกสสต้องลงพื้นที่
ครับ ครับ
อืมครับ
ต้องลงไปอยู่ประชาชนต้องจัดตั้งสาขาพรรคต้องทำอย่างไม่ใช่ว่า พอมันยังจำได้ผมจำได้นายกทักษิณบอกคนหนึ่งก็มีสมาชิก 5,000 คนใช่ไหม
อืมครับผม
ครับ
พอไปเอารวมมามันเอาแต่ปริมาณ
อืม
มันไม่มีการจัดตั้งเลย
เออ
คุณต้องจัดตั้งมาเป็นระบบตำบลระบบหมู่บ้านนะคุณทำนี่
อืม
และจัดสัมมนา
ครับ
ครับ
ปัญหาชาวบ้านมีอะไรบ้างลงมาดิครับ ปัญหาชาวบ้านในภาคอีสานอีกเยอะแยะปัญหาที่ทำกินปัญหาแหล่งน้ำเยอะปัญหาภาคอีสานนี่มาก ไปสรุปมาที่ไปทำไปช่วยเหลือเขา ไปนั้นแหละพวกเสื้อแดงลงสมัครอื้อ
อืม
ต่อไป
<laughs> ครับ
เพราะว่าเราต้องเปลี่ยนนะครับ
เข้าใกล้มวลชนกว่า
อืม
มวลชนกว่าแล้วนายกทักษิณแกฟังเนี่ยเดี๋ยวนี้ฟังมวลชนเนี่ย
อืม ครับ อืม
แกไม่ได้ฟังไอ้พวกสสเก่ามาพูดดูครั้งหนึ่งนะว่าสสคุณขี้เกียจหนีมวลชนนะไม่ได้ลงมาสมัยหน้า
อืมท่านพูดครับ
แล้วก็จริงอะก็ดู
อืม
แต่ว่าต้องทำให้เป็นระบบไม่ใช่พูดอย่างนั้นแล้วคือทำให้เป็นระบบ
นะ
แล้วก็ให้อำนาจกับกลุ่มต่างๆที่เคลื่อนไหวมวลชนเนี่ย ทุกกลุ่มอ่ะ และมัน ขัดแย้งกันในระบอบประชาธิปไตยนี่ไม่ใช่ปัญหา
ครับ
กลุ่มไกกลุ่มนปชกลุ่มขวัญใจทุกกลุ่มอ่ะ
ทุกกลุ่มต้องก็มี
ไม่มี ไม่กลัวเนี่ย
เขาเรียกอะไรมีความเสมอกัน คือ ผมไม่ได้มองนะว่ากลุ่มนู้นจะมีหลายๆกลุ่มแล้วมันจะมาเป็นศัตรูกันหรือว่าจะมาเป็นอะไรกันไม่ใช่
ไม่มี
เรามองว่ามันแตกกลุ่มแตกหน่อขึ้นมาเยอะๆเนี่ยมันเป็นการดีซะอีก
ดี ดี
เพราะว่า ถ้ามันอยู่กันแค่นี้มันก็คือแค่นี้แต่ถ้าเขาแตกกลุ่มเล็กขึ้นมาก็ไปดึงมวลชนเพิ่มเข้ามาอีกเราจะสังเกตได้ว่าปัจจุบันนี้
อืม
มวลชนคนเสื้อแดงนี่มันเพิ่มขึ้นมามากมายมหาศาลก็มาจากกลุ่มน้อยๆเนี่ยที่ไปเรียกไปดึงกันมา
ถูกต้องแล้ว
บ้านนู้นบ้านนี้ใช่ไหมครับนี่คือสิ่งที่เขาทำดี
เขาเรียกว่าประชาธิปไตยนี่มันเป็นวัยเจริญพันธุ์
ครับ
เข้าใจไหม
ครับ
แต่ถ้าไอ้วัยไม้ใกล้ฝั่งนะดูฝ่ายมาทางนาแต่กลุ่ม
ครับใกล้หมด
มีกลุ่มไหม
มีอยู่กลุ่มเดียวเล็กลงไปเรื่อยๆหดไปเรื่อยๆหดไปเรื่อยๆ
ไม่เกิดไหมมันไม่มีกลุ่ม มันต้องกินเทพมรเข้าไปไม่รอดแล้วเข้าใจไหมมันไม่ได้แล้วนะ
ช่วยไม่ได้เลยใช่ไหม
เชื่อไม่ได้มันมีแต่หดอ่ะ
ผมยังกลัวเลยนะ
มันเลยวัยไปแล้วในทางยุทธศาสตร์
กลัวว่าสิทธิ์เขาจะไปกิน
อาจจะมานี่แล้วออกมาแต่ละคนเห็นไหม
ครับ
ครับอืม
ครับ
มีไหมรุ่นคุณสองคนนี่มีไหม
ไม่มีครับมีแต่แบบ
ก็มี
มีมากกว่าผม
เห็นไหม
มีมากกว่า นะ
แก่หมดแล้ว
ครับ
มันไปพร้อมกันล่ะ
อืม
ครับ
ระบบอ่ะ
ครับ
คือพวกนี้เขาจะพร้อมกันเลยนะเพราะมันไล่เลี่ยกันไง
อืม อืม
คือวันละคนวันละคนหรือวันละสองสามคนอะไรเงี้ยไปพร้อมกัน
พร้อมกัน
ครับพวกนี้จะเป็นอย่างนั้น
ไม่มีกลุ่มใหม่ไม่มีเลยเห็นไหม
ครับ
ไม่มี
และที่สำคัญอาจารย์ที่ผม
ชื่อเยอะแต่ว่าไม่ใหม่นะ
ใช่ ฮะ
ครับ
และที่สำคัญนะคือต้นทุน พวกเขาเนี่ยก็ถือพวกเขานี่เป็นคนมีต้นทุนทางสังคม
ฉะนั้น
นะ
เจ๊งไปแล้ว
ก็นี่คือ6 ปีเนี่ย
ครับ
เขาขายตัวกินหมดแล้วอาจารย์
เนี่ยหมดแล้วเจ๊งแล้ว
ใช่ไหมฮะเขาขายตัวกินหมดไปแล้ว
ครับ
คือมันอันเดียวกันคุณเกษตรต้องเข้าใจว่า
อ่า ยังไงฮะ
ก็เหมือนศาลอย่างเนี้ย
ครับอืมอืมอืม
เขียนกฎหมายเองเขียนเสร็จรัฐธรรมนูญ
ครับ
เออ
เสร็จแล้ววิ่งมาเป็นศาลรัฐธรรมนูญ
อ่า
มาเรานั่งพิจารณากฎหมายที่เขียนเองว่า
นั่งวิทยา ครับ
ครับ
ใครทำผิดบ้าง
อ่าฮะ
ไอ้ต้นทุนทางสังคมมาเหมือนกันนั่นแหละเราสามคนเนี่ย
อืม ฮะ
นี่ราษฎรนุสูนี่ราษฎรนุสูราษฎรนุสูแล้วปั๊มกันเองโอ้ยนี่ดี ถ้ามันก็เจ๊งอะไรอย่างนั้น
ครับ
เออ
รับรองกันเองอะ
ครับ
แล้วไปหลอกชาวบ้านนะโอ้นี่เก่งดีทั้งนั้น ต้นทุนสังคมสูง
ครับ
แล้ว
นี่ก็แสดงว่าทิศทางของความเป็นระบอบประชาธิปไตยเนี่ย
ครับ
มันเริ่มจะหมายถึงว่าเข้าสู่ลู่ทางที่